เขาว่าเขาได้36 ล้านเนาะ
ได้36 ล้าน
เออไปบอกเขาหกโตเลยจดพอจดได้เขาว่า
โอ้ไปเขาฝันคนบอก
เขาความผันเขาเขา
ชอบไหมตา ชอบไหม ชอบตัวไหนตาชอบตัวไหน
นี่72นี่แหละ
72
ก็เลยตื่นขึ้นมาก็บอกกับลูกว่า เอาทำไมมีคนแก่มาบอกว่าเอาเลข2ไปซื้อกับเลขอะไรนะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ57
257เลย ไม่ยาก ชอบไหมอย่างนี้ตัวนี้
ไม่รู้ใส่จะซื้ออายุ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สาธุสาธุ27 27ขอปากกาหน่อยครับ
ถึงแม่นบ่แม่นเนาะอันเป็นเสียงไว้เนาะเดี๋ยวมันโชคดีเนาะ ใหม่
ใส่ต้นนะครับอาจารย์
เขียนใส่ต้นเลยครับมันก็สิแม่นบ่แม่นเด้อเอากับบ่จักเพิ่นขอเพิ่นได้จังซี่เนาะ
ครับ
เป็นแนวทางเป็นแนวทางเอาไปเสี่ยงเลขท้ายรางวัลเสี่ยงเลขหน้าเลขหลัง
ครับ
ดู
เหมือนดอกบัวครับ
โอ้ยยังเอ่ยผู้ปืนผู้ไกลผู้เหลือบัดนี้ลุงเมื่อวานบัดได้สวดมาเดี๋ยวผมมาเลือกข้าแกงเกณฑ์นี้เกณฑ์ได้ยังเอ่ยแค่ข้างหน้าข้าแกงเกณฑ์ประสานนะโอ้ยพ่อสอดใจนะนะใครขอพยพ่อสอดตา
โอ้มันไปสุดเบิดตัวนี้ ดูเขา โอ้แสดงว่าไปนู่นหมดเลยนะ
ตรงเนี้ยแหละ จับเลยเอามือล้วงไปมีคนจับให้
สาธุสาธุ
เป็นก้อนแดงเป็นก้อนสีแดงแต่ไม่มีตัวเลขตรงเนี้ยแหละ คือเดินรำอยู่ตรงนั้นก็เลยเดินมาเป็นโบสถ์เก่าแล้วก็ยืนจับรางวัลตรงนั้น
ปูเขียนแล้ว
เลข หน่อกล้วย
เลขหน่อกล้วย
คล้ายดอกบัวนะครับ
ตามนั้น
หน่อกล้วยคล้ายดอกบัว
ต้นกล้วยตรงนี้
คือตัวไทยตัวไทย
เก้า
ไทย
เก้าเลขไทย
ไม่มีตัวเลขค่ะแต่ว่าเป็นรางวัลที่หนึ่ง
เก้า เก้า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 อย่างน้อยเนาะ เก้า เก้า
เก้า 8
เก้าแปด 982
982
ชัดเจน
2
เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
982 982
เลขไทยนำเลขไทยนำ
982เป็นเลข
แสดงว่าคนโบราณแน่นี่อยู่ตรงนี้
982เลขไทย
982 982โอ้ที่ดูเหมือนหนอกกล้วยเหมือนดอกที่แปลกมากเลยเนาะ3 เดือนอยู่ซ้ำนี่เนาะ
29 29
29
7
97
รวย
รวยรวยรวย
สาธุสาธุรวยทุกคนรวยทุกคน
982แล้วก็297
รวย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 
982แล้วก็297นะครับ
เดี๋ยวเขียน
รวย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 
เป็นเลขไทย
ยายซองบ่น่ะ
ยายซองยายซองเห็นตัวไหนก็
ยายซองอีหยังอันยาย
แล้วก็
ยายซองเบิ่งยัง
97
ยายแล้วซอง
ซองเดย์
982แล้วก็297นะครับ
งวดก่อนซื้อ36มันออกออกงวดหลังบางหลัง
ว่ายายซอง
สมีเด้อเอาครับ
สาม
บ่
แคปนะครับ
ยายนี่มาซองเบิ่งบ่นี่เบิ่งนี่มันมีเลขหยังแหน่เทิงๆนี่นี่มีเลขหยังแหน่บอกแน่น่ะ
กล้วยอยู่ใต้นี่ครับนี่
มีเลขหยังแหน่เนาะ
ยายซอง
นะครับได้เลยเด้อครับพี่น้องนะครับผม
ถือแน่เออเดี๋ยวถือแน่เออเหรอให้เขาเออนั่น
นะครับ
ดีใจด้วยนะดูเด้อ
297ด้วย
โอ้หาคุณเยอะ
สื่อกันยังนะผู้ใดล่ะสื่อใดเนี่ย
หันหน้านี่นะยายคุณยายครับหันกล้องนี้นะครับ
คนไหนได้
อุ้ยนางแบบ
297ข้าเจ้า297
ได้นางแบบ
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 โอ้ถ่ายรูปเราเฉยเลย
ไหน297อันนี้เลขยังนี่เดี๋ยวได้ย้ายนี่อันนี้เลขสายนี่
เลขต้นกล้วย
เลขต้นกล้วยนั่นบ่เลขต้นกล้วยนะครับเด้อพี่น้อง
เอาเลย
เลขต้นกล้วย
หนึ่งอย่าลืมข่อยเด้อ
ลง
อย่าลืมอย่าลืม
2 297
เอาถือมังย้ายถือ
ถ่ายค่ะ
ถือดีๆถือดีๆสวัสดีครับพี่แตนครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
2 297
เอาวะ
ตัวนี้ก็1 2ตัวนี้ก็2 3ตัวนี้ก็4ตัวนี้
4 2
ต้นกล้วย297 982
ก็4แล้วเนาะก็พระปุ่น2ก็พี่2
แต่ลอตเตอรี่ป่ะครับไหนได้ลอตเตอรี่ยัง
นี่จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
ได้สองอันเลยได้
อ๋อโชว์ขึ้นหน่อย
ตรงโตเลยตัวนี้
ตรงเลยบ่
เลขว่าขึ้นต้น
เอาไหมเอาไหม
นี่ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อ
0557เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวได้แล้ว
ลองถ่ายรูปลองถ่ายรูปลองใกล้อีก
โอเคครับ
โอเคครับ
97กันยังเต็มอยู่
ผู้ชมนะครับเด้อนี่ก็คือบรรยากาศที่อยู่ที่ต้นโพนะครับผมนะครับตัวเลขก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น ไปดูปู่ครับปู่เขียนอะไรอีกครับ เฮ้ย
มาสิเนาะ
เฮ้ย
เขาเขียนตัวบางนึงนะเขาเขียนไว้
ตัว
ส่งไว้อยู่ว่ะ
982กับ297นี่นะครับเด้อ982กับ297อันต้นโพนี่มีแค่นี้บ่
ครับมีแค่นี้ครับสำหรับต้นโพสำหรับนอกกล้วยกับจังที่เห็นนะครับ
ตามนี้เนาะ
ตามนั้นเลยครับผม
ต้นโพ507 227แล้วก็พี่น้องตัดเลนน้ำเด้อ27ไม่ได้เขียน
หลักกิโลเขาได้มาจากนั่นแหละผมแยกให้เฉยๆ
สองตัวเลยนะ
ครับตรงกัน
อันบนี้ก็คือกัน
ค่อยๆพิจารณาเอากลับเอาน้ำมานะ
ใส่ย่ายตัวไหนไม่มึงเนี่ย FC มึงเนี่ย
ตัวได้
เขียนไหนตี
ตัวนี้ครูเขียนให้นี่นี่หมดแหละ
นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อครับผมนะครับสำหรับปูผาแดงนะครับลำอยู่2ที่นะครับหลักกิโลแล้วก็ต้นโพโบราณนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเดี๋ยวเราจะสรุปไปอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะรวมคลิปให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางนะครับวันที่ 17 มกราคมนะครับผม
อันนี้507นี่227มาได้ไหน
507
ต้นโพ 05 57 27ต้นโพนอกล้วย
นอกล้วยนี่
นอกล้วย
982กับ297
นี้นะครับผมนะครับ
กันเอาเองรู้ว่าให้มาไปเอามาคือเก็บมันนั่นน่ะไม่ใช่ไอ้
สรุปตัวเลขอ๋อสรุปให้สรุปให้แน่กัน
สรุปสองที่เลยนะครับ
สรุปให้หน่อย
สองที่นะครับต้นโพพันปี
โตมานอนอยู่หมู่นี่
อ๋อ
ได้จังได
บ่ได้
แน่
ผมบ่ได้มา
63นี่36ลงมือออกนั่นน่ะ63 36
63 36
เออ
63 ไหน63
ก็นี่เด้มึงบอกตัวผู้นั้น
อ๋อเสียนั่นนะ
นี่
63บ่
นั่นดิ
63
มันเบิ่งกันตีมันก็63เลย
อ๋อโอ้ยหลายผม
โอ้63ไม่ดีอ่ะ
หมดก้อนนะ
นี่เด้งวดก้อน63นี่
63จะออก3
นี่ครับ6336เด้อครับพี่น้อง
ก็นี่เรามานี่
มักบอกคุณยาย ตาเห็นตัวไหนบอกแน่ ตา เห็นอยู่ไส
ครับนี่ตัวนี้บ่เห็นบ่ฝันยังเลยมันออกไปแล้วบ่มั่นใจอยู่ยังบ่เห็นอยู่นี่
ปู่ผาแดงนะครับ มาลำนะครับขอโชค
ตัว นี้หลักกิโลหรือโอ้นี่
ไม่ใช่อยู่ที่ภูมิต้นโพ
ภูมิต้นโพบ้านหัวเขา
บ้านหัวเขา
สรุปอีกทีเนาะ
นะครับ
นะครับหลายท่านอาจจะเข้ามาใหม่เนาะสรุปอีกทีนะครับผมนะครับสำหรับที่ต้นโพนะครับปู่เขียนให้ในต้นโพเนาะ
ครับต้นโพใหญ่
507
ครับ
0557แล้วก็227
ครับแล้วก็เน้น
ต้นกล้วย
ไม่ใช่อันนี้คือต้นโพเลย
นี่ต้นโพหมดเลยบ่
ต้นโพหมดนะครับ
ไม่ใช่หน่อกล้วยบ่
ไม่ใช่หน่อกล้วยหน่อกล้วยอยู่ตรงต้นเลย
โอ้ครับผม
อันนี้ของภูมิต้นโพ ภูมิต้นโพใหญ่ นะครับอยู่ที่แต่ละภูมินะครับที่ให้
นะครับสรุปพร้อมกันเลยทีเดียวเลยครับเด้อนะครับนี่คือแนวทางของต้นกล้วยนะครับบ้านหัวเขาเช่นกัน982 297นะครับแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ของปู่นะครับผมอยู่ที่ต้นโพนะครับแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับเด้อนะครับ
เห็นในลูกมะพร้าวแกปู่เขียนไว้ให้ทิ้งไว้ทิ้งทวน
ไหน ปู่เขียนทิ้งทวนให้นะครับ927นะครับ นี่ครับผมพี่น้อง927ปู่ทิ้งทวนให้ นะครับ927นะครับ FC ก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาได้เด้อนะครับผมนะครับ
มันมาเขียนแล้วก็ให้เขียน
นั่นหรือไม่
เขียนเมื่อกี้แหละ
ไหน
นี่72
ก็เหมือนกันเนี่ยไม่ใช่หรอเหมือนกันนะทีแล้ว
ในมะพร้าวก็927
ชอบไหมตา ชอบไหม
ข้าว
ชอบตัวไหนตาชอบตัวไหน
นี่72นี่แหละ
72
มั่น72
มั่นใจ72นะคุณตา ชอบ72
แต่ให้ชอบเลข2มีโตแต่ไม่รู้จะเอาตัวไหนมาใส่ได้เลข2ตัวเดียวแต่ไม่รู้จะเอาตัวไหนมาใส่ที่ฝันที่บ้านนะ ฝันอยู่บ้านแต่ว่า ฝันว่าได้เลข2ตัวหนึ่งแต่ไม่รู้จะเอาตัวไหนมาใส่ยังไม่รู้เลย
ฝันยังไงอะไรยังไงที่เราฝันถึงได้เลข2มา
ฝันมีคนแก่เดินมาบอกเขาว่าได้เลข2แต่ให้ซื้อเลข2แล้วจะซื้อกับอะไรแกก็ไม่บอกต่อไปอีกแกก็ว่าเอาเลข2นี่แหละแล้วจะเอายังไงก็ถามแกอยู่ว่าแล้วจะให้ซื้อกับตัวไหนนี่ก็หาเอาเอง
เลข2เป็นตัวยืน
มันเป็นหน้าโบสถ์
ผู้ชายใช่ไหมครับ
หนูเห็นหลังคา
คนแก่
คนแก่ผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้หญิงเดินมาบอกเลย
เดินมาบอกตอน
บอกตัวเดียว
วันที่เข้าดาวอะนอนอยู่นากับลูกพอดีลูกมากรุงเทพเขาก็พาไปเข้าดาวอยู่นาก็เลยนอนก็เลยมีคนแก่มาบอกเขาว่า ถ้าอยากได้ตังค์อ่ะซื้อเลขสองเอาเลขสองจะเอาตัวไหนมาใส่ ก็หาเอาเองแกว่าอย่างนี้ ก็เลยตื่นขึ้นมาก็บอกกับลูกว่า เอาทำไมมีคนแก่มาบอกว่าเอาเลขสองแล้วจะไปซื้อกับเลขอะไรล่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ57
257เลย ไม่ยาก ชอบไหมอย่างนี้ตัวนี้
ไม่มีอะไรมีป่า
สงสัยจะซื้ออายุตัวเอง
อายุเท่าไหร่
อายุ57
57
257มันตรงกับเลขไหนไหม
อายุ57ปีเลยบ่นี่
นั่นไง
ตรงกันเลยตัวน่ะ
257มันมีอยู่นะ27ก็มี57ก็มีนี่นี่เห็นไหม
จะจับไหนสองเยอะมากเลยเอาสองเยอะมากเลย
ได้สองเอาเจ็ดใส่เลย
เอาอะไรใส่ จะเอาอะไรใส่นะครับมีสองแล้ว
ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรใส่ตัวเอง
อายุไงอายุ
จะเอาอายุตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้
อายุ57ก็มี
57ปี
กูชอบบ่อย่างนี้
แต่ไม่รู้จะเอาตัวไหนมาใส่ยังไม่รู้ยังงงเลยตัวเองว่าจะซื้อตัวไหนนี่เขาว่า
ได้สองมา
ได้เลข
อายุตัวเองก็57ก็เอา57ใส่เลย
เคยมีโชคไหม
เคยมีแต่ไม่เคยถูกสามตัว
ไม่เคยถูกสามตัวเลย ไม่แน่เหมือนกันนะ มีคนมาบอก
คนแก่มาบอกนอนอยู่นะ
ลองดูว่าลองทำบุญหากับคนฝันผู้หญิง
พอตื่นเช้าวันที่หนึ่งก็มาทำบุญที่วัด
อ๋อทำบุญแล้วใช่ไหม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง